กับสวัสดีผู้ชมชาว Minecraft ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมได้ทำบ้านให้ เอ็น พี ซี ไปนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาของไปแลกนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการทำอันนี้นะ ขยายฟาร์ม sugar cane แล้วก็ปลูก ฟาร์ม ไอ้ pumpkin เพิ่มนะครับในตรงนี้ แล้วก็มีของที่เอาไว้ในการแลกนะ ผมจะเอาของไปแลกนะพอดีผมไปปลดล็อกอ่า เอ็น พี ซี Farmer ที่มันเป็นไอ้นี่ขั้นสองมันจะแลกไอ้นี่ได้ ผมก็จะเอาของมาแลกสักหน่อยนะครับ อ่า เพราะผมอยากจะได้ไอ้นี่ผมอยากจะอ่าแลกดาบดาบเหล็กไว้ใช้ นะครับ แล้วก็ผมได้แลกอันนี้ไว้ด้วย ถังน้ำนะถังน้ำที่เป็นปลาปลากระเป้านะครับ จาก Quarrying Trader นะตรงนี้มันสุ่มมาก็เลยแลกไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะขาย โอเค ตัวนี้ขายเอาแครอทมาแลกนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ปลดล็อกมาถึงตรงนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมลอนเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าเรามี Silk Touch อะเอาไปขุดเมลอนมันจะได้เป็นลูกมาเลยนะครับเรามาแลกได้คุ้มมาก สี่ลูกได้หนึ่ง emerald นี่คุ้มมาก นี่ก็เอาไปแลกเลยครับแลกไป โอเค ยังไม่ปลดล็อกว่ะ ยังไม่ปลดล็อกเราไปหามาเพิ่มก่อนแล้วกัน คือถ้าเกิดว่าผมเอาเมลอนแลกได้จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันได้ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามี Silk Touch ด้วยนะ เอาไปขุดแตงโมมาแล้วเป็นลูกๆแล้วก็มาแลกได้ emerald อย่างเยอะเลย ไม่พอ น่าจะอีกประมาณสักสอง น่าจะแลกอีกประมาณสักสองครั้งน่าจะได้แล้วนะ น่าจะปลดล็อกแล้ว แล้วก็เอ่อเมลอนผมเอ้ย pumpkin ผมยังไม่โตเลย ไหนดูซิพวกดาบเหล็กเนี่ยมันขายเท่าไหร่ สิบเจ็ดเลยเหรอ โหสิบเจ็ดเลยเหรอขายแพงจังอะสิบเจ็ด emerald อะโคตรแพงเลย ตัวนี้อ๋อตัวนี้ยังไม่มีอาชีพ ตัวนี้แลกอะไรครับ ตัวนี้แลกอะไร อ๋อ ชุดเกราะ ตัวนี้ผมเอาไปแลกชุดเกราะนะครับ นี่ พวกชุดเกราะเหล็กนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อนะครับ อืมเออแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมได้ มันจะมี เอ็น พี ซี อ่า นี่ ตัวนี้ที่ผมไม่ได้หาเพิ่มนะครับ เป็น Unbreaking สาม เป็นอะไรที่ ดีมาก Unbreaking สาม นี่คือสุดๆ เอาไป combo กับ Protection สี่ นี่คือชุดเกราะเราก็จะอึดถึกทน แล้วก็จะมี Mending ตัวนี้นะครับตัวไอตัวไหนที่เป็น Mending อ่ะมารวมกันสามอันอ่ะ ชุดเกราะนี่โคตรจะโคตรเท่เลยอ่ะนะ นี่ Mending จริงๆจะได้ อ่า Fortune ไม่ก็ Silk Touch นะ แต่ว่า ผมยังไม่ได้มีบล็อกอาชีพมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเอาแครอทไปแลกเพิ่มก่อนแล้วกัน นี่แครอทผมฟาร์มไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ นี่คือเอาไปแลกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เอาไปแลกแบบว่าอีกนิดเดียวจะปลดล็อกแล้วทำไมไม่ปลดล็อกวันนี้นิดเดียวเองยี่สิบอ่ะอีกสักสองอันไป อีกสักสองอันน่าจะปลดล็อกนะ ถ้าเราแลกขั้นสูงๆอ่ะมันจะมันจะปลดล็อกเร็วนะครับ ถ้าเราแลกขั้นแรกๆอ่ะมันจะขีดขีดเมื่อกี้มันจะขึ้นไม่เยอะ น่าจะแลกได้อีกสองเม็ดน่าจะปลดล็อกแล้วมั้งเฮ้ยใช่ แตงโมปลดล็อกละแตงโม อันสุดท้ายก็เป็นเค้กเอ้ยอันที่ห้ามันจะเป็น อันสุดท้ายน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละเดี๋ยวเราไปครับ แตงโมมา สิบสองลูก ได้สามเมล็ดสินะไอ้ได้สามเม็ด โอเค นี่ขึ้นสีทองแล้วตรงนี้ มาแลกมาเลย เอาเป็นแตงโม โอ้ถ้าเกิดว่า ขึ้นขั้นที่สี่มันจะเป็นสี อ่า emerald มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เราก็ได้ emerald มาทั้งหมดสิบห้าเม็ดสิบห้าเม็ดนี่ซื้อดาบได้ยังซื้อดาบได้ยังยังเหรออีกสองเม็ดในในกล่องผมน่าจะมี emerald เหลืออยู่นะนี่ไง จริงๆด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อดาบกัน ผมไปซื้อดาบดาบเหล็กจาก เอ็น พี ซี โอเคซื้อดาบหน่อยครับนี่เลยดาบเหล็ก sharpness สอง looting แล้วก็มี unbreaking ด้วย นี่ เอาไว้ใช้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะ ขยายฟาร์ม อะไรให้เสร็จนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะนานไหมนะครับเนี่ยฟาร์มอ้อยที่ผมทำออกมา ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ เนี่ยผมจะทำให้มันถึงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ใหญ่มากนะครับโหฟาร์มทำไมทำใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เราจะเก็บเกี่ยวไหวไหมเนี่ย sugar cane ที่เหลือเอาเก็บไว้ในกล่องโอ้ยนี่ไงแตงโมผมมีแตงโมอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เออ ดีดีดีเอาไปแลกของดีกว่า เดี๋ยวเอาไป craft เป็นลูกนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไปนอนขอแลกของก่อนคือมันก็ยังมีตัวที่ไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับมันก็ยังมีตัวที่ไม่ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมเลยตัวไหนนะ ตัวไหนนะที่มันเลข อ่าที่เลขกับเราตัวไหนนะ ไหนอ่ะอ๋อตัวนี้ใช่ มาแลกของก่อนครับ มาแลกของก่อนจะลงไปไหนมา ขอแลกแตงโมสักทั้งหมดนี้เลยกัน อ๋อ คันที่ห้ามันแลกแครอททอง ชื่อของดีเนี่ยหนึ่ง emerald หนึ่ง หนึ่ง emerald หนึ่งชิ้นนะเนี่ยอันนี้มันเป็นสามสาม เฮ้ย แครอททองนี่เป็นของที่แบบว่า อ่า เป็นอาหารที่ดีที่สุดในเกมนะครับมันอิ่มนานมาก นะฮะหนึ่ง emerald หนึ่งแครอททองอย่างนั้นเลยแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์เท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเราค่อยทำฟาร์มหาเงินนำมาซื้อนะครับเดี๋ยวว่าวันนี้นะครับผมว่าจะไปลงเหมืองสักหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเหมืองกันเลยนะตั้งแต่ภาคก่อนที่มีแต่สร้างหมู่บ้านแล้วก็ทำฟาร์มนะครับ วันนี้ก็หาลงเหมืองสักนิดนึงไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างข้างล่างนะครับเช้าวันที่สี่สิบหกเราจะไปลงเหมืองกันนะครับผมของที่เราต้องเตรียมไปหลักๆก็คือ ไม้นะเป็นเป็นอย่างที่แบบว่าเป็นอย่างแรกเลยนะที่จะต้องลงเหมืองนะครับเดี๋ยวลงต่อจากตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมลงไว้ใน part ก่อนๆนะไม่รู้ว่าข้างล่างจะมีอะไรนะครับหิน deepslate นี่คือเป็นหินที่ขุดยากมากนะครับไปลงไปกันต่อ oh my god เจอ diamond ว่ะ <laughs> เฮ้ยขุดขุดมาเจอ diamond เฉยเลยพิกัดลบสามสิบสามนี่คือมันมี diamond ด้วยเหรอกี่เม็ดวะหนึ่งเม็ดใช่ไหม สองเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองอย่างงั้นแหละ oh my god ถ้าเกิดว่ามี fortune เดี๋ยวเอามาขุดนะครับ จะได้แบบได้เยอะๆนะเพชรมันหายากช่วงนี้ y ลบสามสิบสี่สามสิบห้านี้คือมีเพชรแล้วเนี่ย ดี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 เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันต่อนะว่าจะมีอีกไหม ตรงนี้ก็คือถึงอ่า y ลบห้าสิบเก้า หกสิบแล้วนะครับ ถึง bedrock แล้วนะครับ ก็คือเราเจอเพชรแค่ข้างบนตรงนู้นนะครับ โอเคขึ้นมาข้างบน มันมืดหรือมันจะเช้าวะเนี่ย มันจะเช้าแน่เลยวะเช้าวันที่สี่สิบเจ็ดโอเค มันเมื่อกี้มันกำลังน่าน่าน่าจะเช้านะครับ ผมไปหาถ้ำลงดีกว่านะ เพราะว่าแถวนี้น่าจะมีถ้ำอยู่มั้ง มันน่าจะมีแบบว่าเป็นรูถ้ำอยู่นะ เออ อย่างนี้แหละนะ นี่ เอ่อทำไมมันดูแบบว่ามันจะเชื่อมกับฝั่งนู้น อ้าว what <laughs> อะไรวะเนี่ย โถนึกว่าจะลึก เอาเดินหารูใหม่แล้วกัน เผื่อจะมีแบบทางลงแบบว่า ไม่ต้อง อู้ช โอ้ my god แถวบ้านผมไม่น่ามันไม่น่าจะมีถ้ำนะ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้น่าจะไปได้นะ ผมว่า โอ้ ใหญ่ๆด้วย ถ้าตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านผมน่าจะสำรวจได้สบายๆเนี่ยอ้าว มันห่างจากบ้านมาพอสมควรนะ ถ้าเราลงตรงนี้ได้ผมน่าจะเจอเพชรอีกนะสรุปคือไม่มีถ้ำแถวนี้ นอกจากที่จะขุดลงไปเอง ไม่ก็ไปลงถ้ำตรงนู้นนะเพราะตรงนู้นมันใหญ่มากนะแต่แต่มันก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ